ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ข้าพเจ้าขอเล่าว่าครั้งหนึ่งได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเยี่ยมทหารที่เขาค้อ ปรากฏว่ามีการลำเลียงทหารบาดเจ็บ จากแนวรบกลับมาที่โรงพยาบาลสนาม ที่ฐานปฏิบัติการ เฮลิคอปเตอร์ได้นำคนเจ็บมาลงใกล้ๆที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ ข้าพเจ้าได้เห็นเลือดสดๆแม้ข้าพเจ้าจะพยายามทำสีหน้าให้มั่นคง แต่แววตาของข้าพเจ้าคงฟ้องว่า ข้าพเจ้ากลัวเลือดมาก ฉะนั้นทหารที่บาดเจ็บคงสังเกตได้ ความรู้สึกของเขาที่ว่าต้องการปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ คงจะอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลา เพราะเขาปลอบข้าพเจ้าทันทีว่าท่านครับ ผมไม่เจ็บอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าตื้นตันที่คนเจ็บกลับมาปกป้องห่วงใยข้าพเจ้า ห่วงแม้เพียงความรู้สึกของข้าพเจ้าผู้ยังแข็งแรงดีทุกประการ โดยไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลย และอย่างที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังณที่นี้ ย้ำถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้เพราะท่านทั้งหลายได้ช่วยกันปกป้อง และจงใจที่จะให้อยู่ได้ สิ่งเหล่านี้ สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะ รับใช้ประชาชนทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป
จึงนับเป็นความภาคภูมิใจและความโชคดีของปวงชนชาวไทย ที่มีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพราะไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น หากพระองค์ยังทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน แม่ของปวงชนชาวไทย ทรงเอื้อประโยชน์อำนวยความสุขแก่ประชาราษฎร์ด้วยโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ซึ่งล้วนสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศไทย โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ จึงสามารถช่วยเหลือราษฎรของพระองค์ที่ยากจน มีงานทำ มีรายได้ มีความรู้ด้านการเกษตร มีแหล่งผลิตอาหารและจ้างงานภายในท้องถิ่น โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ปรากฏชัดทั้งในด้านการสร้างอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิต จนถึงการปลูกจิตสำนึก เพื่อให้ราษฎรได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริ ที่บ้านนาป่าแปก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ทุกวันนี้ราษฎรสามารถผลิตอาหารเพียงพอต่อการบริโภค สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักของแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง และธนาคารอาหารชุมชน โครงการป่ารักน้ำ และโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ล้วนเกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ เพื่อให้ราษฎรได้ช่วยกันรักษา ฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย กลับคืนเป็นป่าสมบูรณ์ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ และเห็นถึงคุณค่าของผืนป่า อันเป็นแหล่งผลิตอาหารตามธรรมชาติ
แม่บอกว่าเมื่อก่อนตอนที่แม่หลวงเสด็จมาท่านได้ประทานต้นกล้าพันธุ์ทุกอย่างเลยตอนนี้ท่านอายุมากแล้วท่านมาไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลผลิตที่ได้กาแฟท่านก็ได้ต่อยอดขยายพันธุ์ได้รายได้จากตรงนี้ท่านรำลึกถึงเสมอและคิดถึงอยู่เสมอเพราะว่ารายได้ทุกอย่างท่านเป็นคนริเริ่มให้ค่ะขอบคุณมากค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมากที่รัชกาลที่10และพระองค์พระราชินียังไม่ทอดทิ้งชาวเขาอย่างพวกเรายังต่อยอดให้กับพวกเราอยู่เสมอที่ไม่ลืมและไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
การฟื้นฟูสภาพทะเลไทย พระองค์ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ส่งผลให้มีปริมาณสัตว์น้ำเข้ามาอาศัยบริเวณปะการังเทียมหรือบ้านปลาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี เป็นหนทางในการประกอบอาชีพด้านการประมงที่ยั่งยืน ทดแทนการออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลที่ห่างไกล พระราชดำริของการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน ให้กลายมาเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงชีวิตราษฎรในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ
คนไทยทั้งหลาย ต่อให้ยากจนปานใดก็ตาม แต่ว่ามีฝีมือในตัวเอง ฝึกศิลปาชีพไม่เท่าไหร่ ช่างเงินช่างทอง ช่างแกะสลักไม้ ช่างเขียน แม้แต่เขียนรูปวิวเขียนรูปอะไรต่างๆนี่ก็สวยมากเลย สามารถนำออกจำหน่ายได้อย่างสบายๆ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินนี้ วันนี้ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับราษฎรมากมาย
เป็นงานหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์ ทำให้กลุ่มอาชีพทอผ้าของเรามีความภาคภูมิใจในการสืบทอดการทอผ้า และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ จนชั่วลูกชั่วหลานสืบไป
ข้าพเจ้ามีอยู่มีกินจนถึงปัจจุบันนี้ ก็เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงได้มาต่อยอดให้ชาวบ้านโพน จนได้มีอาชีพกินมีฐานะดีขึ้น ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณสมเด็จพระพันปีหลวง
พอสมเด็จเพิ่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ก็ชีวิตเป็นอยู่นี่ก็ดีขึ้นค่ะบ่เคยได้เห็นเงินหมื่นก็ได้เห็นค่ะ ค่ะดีใจปลื้มใจค่ะ ส่วนหนึ่งก็ส่งไปที่สวนจิตรลดาเนาะค่ะเพิ่นก็ตีเป็นเงินมาให้เฮาส่วนหนึ่งเฮาก็ช่วยไว้ในที่ทำงานของเฮานี่ค่ะ ที่โรงทอไหมนี่แขกมาเขาเจ้าทัวร์มาลงหลายๆที่เขาเจ้าก็มาซื้อค่ะ
สมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์ท่านทรงฟื้นฟูงานหัตถศิลป์ของภาคอีสานเป็นด้านการทอผ้าไหมทำให้ราษฎร มีงานใช้มีงานทำตลอดทั้งปีไม่มีการยากจน เป็นผ้าที่ใส่แล้วดูดีสวย มีแววมีวับ เพราะว่าเคยเห็นที่สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จเยือนต่างประเทศ พระองค์เลือกที่จะใช้ผ้าไหมในการฉลองพระองค์ไปในการงานต่างๆครับอยากให้คนรุ่นใหม่ภูมิใจในเอกลักษณ์ในอัตลักษณ์ของตนเอง ภูมิใจในความเป็นไทยครับ เพราะว่าความเป็นไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระองค์พระราชทานไว้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ยังได้รับการพัฒนาส่งเสริมสานต่อพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยทรงตระหนักถึงความทุ่มเทในการทรงงานของสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระปรีชาสามารถด้วยพระวิริยะอุตสาหะด้วยพระราชฤทัยที่ทรงเมตตาและทรงห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินไทยเป็นสำคัญพระองค์จึงทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยและทรงเป็นความสุขและรอยยิ้มของพื้นแผ่นดินไทยตลอดไป
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร จากนั้นเวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลถวายผ้าไตรและถวายเครื่องสังฆทานแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในวันเดียวกันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลถวายผ้าไตรและถวายเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ณ วัดพระอารามหลวงจำนวน 8 วัดได้แก่วัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชาธิวาสวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดชนะสงครามและวัดหงส์รัตนารามกรุงเทพมหานคร อันหนึ่งในวันนี้ทหาร3เหล่าทัพทำการยิงสดุดหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2564 โดยเริ่มที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งกองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ทำการยิงสดุดหลวงจำนวน 21 นัด ด้านกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสดุดหลวงจำนวน 21 นัดณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสดุดหลวงจำนวน 21 นัดณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงนำคณะสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดศูนย์บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ให้กับผู้พิการจำนวน 5,000 คนเพื่อถวายเป็นพระกุศล ทั้งนี้ตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขึ้นในประเทศไทยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประชาชนผู้ด้อยโอกาส โดยพระราชทานแนวพระนโยบายให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาวัคซีนและเร่งสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้พิการและผู้ประสบความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำมาจัดสรรและฉีดให้แก่ผู้พิการในวันนี้เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคมาจากหน่วยงานองค์กรต่างๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ต่างๆวันนี้บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำแท็บเล็ตและ card reader มาช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูลเป็นรายบุคคล ส่วนการให้บริการอื่นๆจะมีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและจิตอาสาคอยให้บริการแบบ One Stop Service เบ็ดเสร็จในจุดเดียวเพื่อป้องกันโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประชาชนที่ได้รับพระเมตตาในวันนี้ต่างปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น รีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกช่วงอายุ มูลนิธิจึงดำเนินการช่วยเหลือมอบเงินให้กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชินีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีสำหรับการจัดทำห้องความดันลบเพื่อรักษาเด็กและผู้ปกครองที่ป่วยด้วยโรคโควิด -19 จำนวน 1 ห้องเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ปัจจุบันโรงพยาบาลเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีมีห้องความดันลบเพียง 2 ห้อง การได้รับสนับสนุนห้องความดันลบจากมูลนิธิจะทำให้การดูแลผู้ป่วยเด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อรุนแรงและโรคอุบัติใหม่ได้อย่างเพียงพอและปลอดภัยและลดอัตราการติดเชื้อจากการให้บริการของบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย ที่อาคารศรีจุลทรัพย์มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทัศนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการ มอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 4,450 กล่อง รวม 8,900 กล่อง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนและแคมป์คนงานในพื้นที่เขตปทุมวันได้แก่แขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินี ทั้งนี้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันได้ดำเนินการมาตลอดเวลา 31 วันตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมจนถึงวันนี้ 12 สิงหาคม ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมสนับสนุนทำให้มูลนิธิสามารถมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานตลอดโครงการรวมทั้งสิ้น 131,800 กล่อง และช่วยร้านอาหารรายเล็กไปกว่า 100 ล้านค้าเพื่อให้ทุกคนฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564
พระดำรัส สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต สำแดงความปิติโสมนัส ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษามาโดยสวัสดี นับถึงบัดนี้ได้ 89 พรรษาบริบูรณ์ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อเกื้อกูลสรรพชีวิตทั้งมนุษย์ สัตว์ตลอดจนพฤกษ์ไพร ให้ดำรงคงความผาสุกร่มเย็น เป็นนิพัทธราชจริยามาเนิ่นนานหลายทศวรรษ พระราชจริยวัตรอันอ่อนโยนละมุนละม่อม น้อมนำดวงจิตของพระสกนิกร ให้คลายความรุ่มร้อนแห้งแล้ง กลับชุ่มเย็น ทรงแผ่พระเมตตาการุญยจิตอย่างอเนกอนันต์ ทรงสร้างสรรค์พลังแห่งความเป็นมารดา ผู้รักและปรารถนาดีต่อบุตรอย่างจริงใจ พระเมตตาบารมีประการนี้ ย่อมบังเกิดแต่พระราชธรรม อันเป็นเหตุเชื่อมโยงให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเมตตาธรรม กล่าวคือขันติธรรม เพราะความอดทนอดกลั้น ย่อมจะทำให้บุคคลผู้ประสบโลกธรรมอันไม่น่าพึงใจ สามารถยับยั้งไม่ปฏิบัติตอบโต้ความรุนแรงที่ได้รับ โดยอาศัยความอดทนอยู่ได้ สงบอยู่ได้ ฉะนั้น ผู้ถึงพร้อมด้วยเมตตาและขันติทั้งสองประการ ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของมหาชนทั่วไป สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า มนาโปโหติขันติโก แปลความว่า ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจในทุกสถาน อุดมมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา จึงขอประชาราษฎร จงสมัครสมานปรองดองกัน สนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการประพฤติตนเสมือนลูกที่ดี เป็นผู้คิดดีพูดดีและทำดี มีความอดทนอดกลั้น และมีไมตรีจิตแผ่เผื่อเอื้อเฟื้อต่อกัน อย่างไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง เพื่อแม่แห่งชาติ จักได้ทรงพระเกษมสำราญ เบิกบานด้วยพระกำลังอันเข้มแข็ง และทรงเบาพระราชหฤทัยว่า ลูกไทยของพระองค์ล้วนมีสติ สำนึกรู้อยู่ในคุณธรรม พร้อมเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองสื่อไป ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นกำลังพระราชหฤทัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นมิ่งขวัญของประเทศชาติ ตราบจิรัฐิติกาลเทิน ขอถวายพระพร